ป้า นอนเฮ็ดหยังด้วยสวยอยู่พุ่น
ป่นเห็ดครับ ป่นเห็ด
โอ้ย
คุยคำใหญ่ คุยคำใหญ่
ซื้อนำอีหนู ซื้อนำอีหนูนา 50 บาทนี่
สาวเอ็มวี
หลายแล้วเขาก็เก็บ
เนี่ยมาถ่ายกูเด้อบักฮอด
สาวเอ็มวีครับ กินป่นเห็ด ฮะ
เห็ดละโงก เห็ดอีหยังมีเบิดแล้วเขาไปเก็บ ตัวบ่มีรถไป รถก็ขี่บ่เป็นก็บ่ได้กิน ก็บ่ได้ไปเก็บ
ตัวใหญ่เฮ็ดงานเด้
มาดามก็ไปเฮ็ดงานเด้ บ่มีหมู่ไป
แซ่บบ่เยอะ
เขาไปเฮ็ดงานโรงงานแหม
ไอ้ยังว่าไอ้มีเกี่ยวไหม
โอ้ย ทั้งกินทั้งเว้า
เฮ็ดเส้นหมี่ หมี่เหลืองๆ แหม
บะหมี่
มันมีเกี๊ยวชายสี่
บักอือบักบวบว่าไปหากันแล้วเดี๋ยวนี้
พี่ครับพี่
หากันแล้วบักอือบักบวบ มาหากันแรงๆ มาหากันแรงๆ ก็บ่ว่าเนาะกันล่ะ ไปละ บักบวบไปละ จัก
โกอินเตอร์ไหม
ได้ยังกินแล้ว
ไปเมืองนอกไหม
<laughs>
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
บักอ้วนตุ้ยบ่ได้กินนำหมู่เลยเตี้ย
กินไม่ฟังตำ
ครับ
ตำ